งใจ Hi How are you doing today? Thank you so much. เพิ่นอยู่ ธงแบบนี้ประเทศหยังน้อบัดนี้เนาะคือบ่จักนำเนาะ UAE Hi welcome the my house Duangduean thank you welcome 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 welcome. นอนเสือนอนสิลูกนอนนอนนอนเสือ เสือน้อยนอนเร็ว นอนลูกนอน นอนได้แล้วเสือน้อยเอ้ย เสือน้อยเสือน้อยเสือน้อย ไปไหนลูกไปไหน นอนเร็วนอนเร็วลูก นอนนอนนอน สารัต สารัตดูทีวีเหรอ <laughs> เบิ่งทีวีจั่งใดเบิ่งอันนี้ล่ะเบิ่งอัน เบิ่งอัน ทำอะไร ดึกดื่นน้อ คุณ เศรษ โอ้โฮ ขอบคุณหลายๆเด้อ เศรษฐาทวีสิน <laughs> ผู้ใดล่ะชื่อเศรษฐาทวีสินน่ะพี่น้องเอ้ย มาส่างว่าแท้ เศรษฐาทวีสินพะนะ โอ้ สหรัฐดูทีวีเหรอว่าติ อัน UAE มันประเทศหยังล่ะ UAE <coughs> ธงชาติอันใดน้อคือเป็นแนวนี้เนาะ ข้าก็บ่ค่อยรู้จักเนาะธงชาตินี่เนาะแต่ละประเทศก็บ่ค่อยรู้ปานใดเด้พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อบ่ค่อยรู้จัก ดูอั่นบ่ได้เบิ่งทีวีดอกเบิ่งอันนี้ล่ะเบิ่งจออันนี้ล่ะ บ่มีทีวีอยู่ในห้องนี่บ่มีทีวีดอก บ่ได้มีทีวีทีเวอร์นำเขาดอก มาเป็นคนใช้เพิ่นบ่เคยเบิ่งทีวีจักเที่ย คันบ่เฮ็ดอันนี้ก็บ่ได้มีบ่ได้เบิ่งดอก คันบ่เฮ็ด อั่น YouTube นี่ก็บ่ได้เบิ่งหยังดอกค่ำมาก็นอน แม่นบ่เฮ็ด YouTube ก็นอนดึก ซั่วสิล้างถ้วยล้างจานถูเรือนถูซานให้เขาแล้ว บ่นั่นดอกเพราะว่า เป็นคนใช้เพิ่นเป็นแม่บ้าน <coughs> เป็นแม่บ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ทำงานเป็นแม่บ้านเป็นลูกจ้างเขาเจ้าเป็นลูกจ้างในบ้านกินนอนในบ้านนาย พู้นยามเพิ่นขึ้นนอนยามใดเจ้าของเฮ็ดเวียกแล้วพู้นแหล้วจั่งค่อยสิได้นอน บ่มี TV เบิ่งดอก บ่ได้อิสรภาพปานนั้นเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างเขาเจ้า ห้องบ่มีฮอด TV ทีเวอแต่ของรกเต็มอยู่นี่ ของเพิ่นแหน่ของเจ้าของแหน่รกเต็มห้องอยู่ รกอากลากปานอิหยังเอาโลด รกมากรกมาก นอนดึกคุมื้อห่าลางมื้อ ห่าลางมื้อนอนไปแล้วตี 2ก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดคลิปตี <laughs> ห่าลางเที่ยตี 1ห่าลางมื้อตี 1ก็ขึ้นมา อั่น ไลฟ์สด <laughs> แล้วตั้งแต่ คันนอนแต่หัวค่ำก็นอนบ่หลับก็ขึ้นมาไลฟ์สดลูกเดียว <laughs> ไลฟ์สดลางเที่ยก็นั่งมาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปอันนี้ล่ะเฮ็ดคลิป ลง YouTube ส่งงานพี่ยูเขา อีกอันหนึ่งก็ยังบ่ทันได้ช่องหนึ่งยังบ่ทันผ่าน ก็เลย เฮ็ดอยู่พี่น้อง